สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mrs. Anna a Happy Lady นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา survey ร้านกาแฟเล็กๆค่ะ แถวแถวแม่โจ้แม่ริมเนี่ยค่ะ ร้านนี้จะชื่อว่าร้านยูคัพนะคะ จะอยู่แถวแถวโรงพยาบาลสันทรายค่ะ จะเป็นรอยต่อของแม่ริมและแม่โจ้ค่ะ ข้ามฝั่งน้ำคลองนิดนึงค่ะ ถ้าฝั่งนี้จะเป็นฝั่งแม่โจ้อยู่นะคะ ถ้าข้ามฝั่งน้ำคลองไปก็เป็นฝั่งแม่ริมค่ะ ร้านนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ อยู่ในบ้านหลังสีขาวตั้งตระหง่านอยู่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาให้เพื่อนๆเปิดประตูเข้าไปเลยนะคะ เพราะว่าร้านอาหารร้านกาแฟอยู่ข้างในค่ะ ส่วนด้านนอกจะเป็นสถานที่ให้เด็กๆวิ่งเล่นเป็นที่ playground ค่ะเพื่อนๆ การตกแต่งร้านนี้เป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ เป็นบ้านหลังใหม่ปลูกใหม่ค่ะ ตกแต่งสวยงามน่ารักมากเลยค่ะ มีมุมให้นั่งเล่นชิลๆนะคะ พอเราเปิดประตูเข้ามาค่ะ เราก็จะเห็นเคาน์เตอร์ เราจะสั่งอาหารตรงนี้ค่ะ แล้วก็ชำระตังค์ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินมาดูค่ะ มีขนมต่างๆ มากมายค่ะ ขนมปัง snack อะไรมากมายให้เราเลือกเลยนะคะเพื่อนๆ ขนมหน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ มีทั้งขนมดอกลำดวน ขนมคุกกี้สิงคโปร์ แล้วก็ หลายๆอย่างค่ะเพื่อนๆ อาหารจะมีอยู่ 5 ชนิดนะคะ จะมีข้าวไข่เจียวหมูสับ ข้าวผัดหมูไข่ดาว กะเพราหมูสับไข่ดาว ข้าวหมูทอดกระเทียมไข่ดาว ก็สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ แล้วจะมีพวกอาหารทานเล่น เฟรนช์ฟรายไก่ป๊อปนักเก็ตชีสบอลทอดมันกุ้ง พวกของทอดนะคะ แล้วก็จะมีพวกขนมปัง พวกแพนเค้กนะคะ แล้วจะเป็นเครื่องดื่มค่ะ อันนี้เป็นหมูทอดกระเทียมนะคะ แล้วก็มีไข่ดาว ของร้านยูคัพค่ะ แล้วเมนูนี้เป็น ข้าวหมู กะเพราหมูไข่ดาวค่ะ มีพวกขนมทานเล่นนะคะ เป็นพวกคุกกี้สิงคโปร์ พวกขนมดอกลำดวน แล้วก็มีขนมไส้สับปะรดกวนค่ะ แล้วก็ขนมปังไส้ต่างๆ ค่ะเพื่อนๆ ก็แถวๆ ละแวกบ้านเรานะคะ เพื่อนบ้านเราเองค่ะ จะมีโรงงานทำขนมคุกกี้สิงคโปร์ค่ะ อร่อยมากค่ะ ก็เท่ากับช่วยอุดหนุนกันนะคะ สินค้าในชุมชนของเราเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆ ผ่านมาแถวนี้ลองแวะมานั่งเล่นนั่งพักนะคะ แล้วก็มาหาทานขนมอร่อยๆ แถวนี้ดูนะคะเพื่อนๆ ร้านน่ารักน่ารัก มาทานขนมอร่อยๆ เครื่องดื่มเย็นๆ นะคะ ส่วนน้องเจ้าของร้านเนี่ยเขาจัดร้านน่ารักค่ะ เพราะว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับงานแต่งงานค่ะ Wedding Planner หรือกิจการการให้เช่าอุปกรณ์การแต่งงานค่ะ เพื่อนๆ ถ้าไงสนใจแวะมาคุยกับร้านนี้เลยนะคะ น้องเขาเก่งค่ะ ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปของแอนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นเพื่อนกับแอนไปนานๆ นะคะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ